สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราก็จะมาเรียนในวิชาเทคโนโลยีวิทยาการคำนวณเรื่อง การเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์ค่ะ การเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์เป็นการนำคำสั่งที่คอมพิวเตอร์รู้จักมาเรียงต่อกันให้เป็นโปรแกรมตามที่ออกแบบ อัลกอริทึมไว้ หรือผังงานไว้นั่นเอง ปัจจุบันก็จะมีเครื่องมือในการเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์อยู่หลากหลายชนิด เช่น เว็บไซต์ MakeCode สามารถเขียนโปรแกรมได้โดยการวางบล็อกคำสั่ง โปรแกรมที่ออกแบบขึ้นมาสามารถ นำไปใช้กับ บอร์ดสมองกลได้ ให้ ใช้ทำโครงงานต่างๆได้ หรือเว็บไซต์สำหรับการเขียนโปรแกรมอย่างเช่น code.org โปรแกรม Scratch หรือว่าการเขียนโปรแกรมด้วยภาษาระดับสูงๆนั่นเองค่ะ ต่อมาเราก็จะมารู้จักกับ Microbit ค่ะ Microbit ก็จะเป็น ไมโครคอนโทรลเลอร์ขนาดเล็กที่สามารถเขียนโปรแกรมควบคุมการทำงานของเว็บไซต์ MakeCode ได้ ลง ไปได้โดยใช้บล็อกคำสั่งในการเขียนโปรแกรมในรูปแบบของ การลากและวาง ออกแบบมาเพื่อทำให้การเรียนการสอนง่ายและสนุก สามารถสร้างสิ่งประดิษฐ์ ให้อุปกรณ์เดิมมีประสิทธิภาพมากขึ้น อย่างเช่น ระบบเปิดปิดไฟอัตโนมัติ อุปกรณ์การวัดความเอียง ระบบการตรวจสอบอุณหภูมิห้องแบบ เรียลไทม์ กังหันลม หุ่นยนต์ เครื่องชงชา ระบบควบคุมไฟจราจร เครื่องเล่นเสียงดนตรี และเครื่องนับแต้มนั่นเองค่ะ ต่อมาเราก็จะมาฝึกเขียนโปรแกรมแบบ ทำงานแบบวนซ้ำกันแบบง่ายๆกันค่ะ อันดับแรกเราจะต้องเปิดเว็บไซต์ makecode.microbit.org กันก่อนค่ะ หลังจากที่เรากดเข้าไปในเว็บไซต์แล้ว ก็จะขึ้นเป็นรูปร่างหน้าตา แบบในรูปเลยค่ะ ขั้นตอนที่ 2 เราจะต้องทำการ สร้างเลือกที่ New Project ก่อน เพื่อทำการสร้างโครงงานใหม่นั่นเองค่ะ ก็จะมีรูปร่างหน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะ ต่อมา 3 ก็คือ โปรแกรมก็จะปรากฏภาพดังนี้ค่ะ โดยทางซ้ายมือจะแสดงผลการทำงาน และในส่วนของขวามือตรงนี้ พื้นที่กว้างๆตรงนี้ก็คือจะเป็นการแสดง การบล็อกคำสั่ง นั่นเองค่ะ ก็จะมีคำสั่งคือ on start กับ forever นั่นเอง และตรงกลางก็จะเป็นกลุ่มของ กลุ่มคำสั่งนั่นเองค่ะ ต่อมาก็จะเป็น เราจะเลือกกลุ่มคำสั่งพื้นฐานหรือ Basic นั่นเอง โปรแกรมก็จะแสดงคำสั่งต่างๆออกมา ในบล็อกคำสั่ง ก็จะมีคำว่า show number 0 เราก็จะนำคำว่า show number 0 มาวางในบล็อกคำสั่งของ forever ดังภาพนี้ค่ะ ก็คือเราก็จะลากคำสั่ง show number 0 มาวางไว้ตรง forever นั่นเองค่ะ ต่อมา 5 ก็คือนำบล็อกคำสั่ง show number 0 มาอีก 1 บล็อก ก็คือมาวางต่อกันอีก 1 บล็อกแล้วแก้ไขตัวเลขให้เป็นเลข 1 ดังภาพนี้เลยค่ะ ก็จะเป็น 2 อันแบบนี้นะคะ 6 ก็คือโปรแกรมที่อยู่ในบล็อกคำสั่ง forever นี้ก็จะทำงานวนซ้ำแบบตลอดเวลา โดยโปรแกรมจะเขียนขึ้น จะให้แสดง เป็นเลข 0 และเลข 1 เมื่อ ก็จะแสดงเป็นเลข 0 และเลข 1 นั่นเองค่ะ ต่อมาก็ 7 7 ก็คือเมื่อสังเกตแสดงผลแล้วพบว่าแสดงตัวเลขเป็น 1 และเป็นเลข 0 สลับกันไปสลับกันมานั่นเอง นี่ก็จะเป็นวิธีการ เขียนโปรแกรมแบบง่ายๆแบบวนซ้ำนั่นเองค่ะ นะคะ นี่ก็จะเป็นการเขียนโปรแกรมการทำงานคอมพิวเตอร์ การนำคำสั่งแต่ละบล็อกมาต่อกันนั่นเองเนาะ สำหรับสัปดาห์นี้นะคะ ก็จะมีแต่เพียงเท่านี้ค่ะ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ